กลับมาอีกครั้งกับของมิเฟก สกรูแคปิคอน ใช่ ผมมีสกรูแคปิคอนแต่สกรูแคปิคอนนั่นมันเป็นของปลอม แต่เนี้ยเป็นของแท้มันลดราคาพอดี จาก300กว่าเหลือ200มั้ง คือ ถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยนะ พัดลมมันเป่าแถวนี้อยู่ เป็นโทมี่ แต่ว่าไม่ใช่โทมี่จริงๆ เหมือนไอ้เลออนเนี่ยเลออนนี่ก็ไม่ใช่โทมี่ มาดูหลังกล่อง เป็นของไอ้ด็อกเตอร์ชิกุแลตแต่มันไม่ mark ไว้อะ เป็นให้ Metal Fat มา เหล็กสกรูแคปิคอน มา มันกี่เรียงอะ กี่ละกี่ละ เฮ้ย เก็บคัตเตอร์ทำไมเดี๋ยวก็ต้องใช้ กล่องไว้นี่ โอ้ สวย สวยงาม กรีดดีๆได้อย่าเผลอไปกรีดโดนตัว กรีดโดนตัวนี่ลอยแน่นอน ไม่ต้องกรีดก็ได้ฉีก ฉีกเอา โอ้ <coughs> เหล็กใหม่นะฮะ ออกแบบ เหล็กใหม่นะฮะ เหล็กสกรู หนักมากเลย หนัก มันหนักกว่าของเกที่ผมมีอีกอะหนักมาก หนักสุดๆ เย้เป็น สติกเกอร์ ผมยังไม่แปะแล้วกัน เดี๋ยวค่อยแปะ คู่มือก็เอาออกมาก่อนแล้วกัน ออกมาไว้นั่น ให้แท็ก100กับ Metal Fat สวยใช้ได้ สกรูแคปิคอน หนักไหม หนักมากเลยแหละ ไป แปะสติกเกอร์กัน ไปแปะก่อน อ่ะแปะสติกเกอร์มันเรียบร้อย ไม่แปะตรง Facebook นะ Facebook มันสวยอยู่ละ นี่ มี Metal Fat ด้วย เหล็กยังเงาดีอยู่เลย เงามาก ในกล้องอาจจะเห็นไม่เงามากนะ แต่ว่า ของจริงนี่คือโคตรเงา เงาจัด เชื่อผมถ้าเล่นไปนานๆเดี๋ยวก็อันนี้เอง มันก็จะสึกเองไปลองเอาไปเล่นกัน เดี๋ยวลองชุดเปล่าๆกันก่อน เชื่อผมดิไอ้สติกเกอร์สีเขียวไอ้ตรงเนี้ย สีเขียวเล็กๆเนี่ย หลุดแน่นอน ถือว่าการหมุนไม่เร็ว ก้น Metal Flat นี่มันหมุนเร็วนะ เจอกับ Poison Virgo ดีกว่า มันตีทีเดียวเลยอะ เห็นไหม ไอเหล็กสกรูมันตีแรงมาก เห็นได้ชัดว่า ไอ้เจ้าเหล็กสกรูเนี่ยตีแรงแบบตีแรงมากๆเลย ก็เป็นมิดเฟกตัวที่2ผม ใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ